อ้าวบัดนี้สิแกงเห็ดละโงกได้พี่น้อง เริ่มจาก
โอ้ยตำไปเจียว
ตำเจียวตำอยู่สามรอบแล้วเดี๋ยวนี้เอาเด้อตาไฟตามันตาไฟตามัน
ตำ เจียวอันเจียวแกงเห็ดบัดนี้นะ
รับตาเอาเด้อตาไฟตามัน ว้า ตำบักพริก ใส่กับหอมแดง
จนเหี่ยงไฟ
กับหยัง กับเกลือบ่แม่ใส่ให้แมวแม่ใส่ให้แมวแต่แม่ใส่ให้แม่พอบ่
มันละละเออ ตำให้มันแหลก
โอ้สิโป้งใส่ตา
ตำบ่แหลกมันสิบ่ได้กินเลย
เอาออกเด้อเด็กน้อยนะ มันสิโป้งใส่ตากันยังวะห่วย
คือมาวนไก่แท้ อึดมองไปแท้อันนี้ก็ได้
<laughs> ยังบ่เฮ็ดแนวกินจักเทืออยู่นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตำพริกแรกแล้วได้อยู่เฮือนยาล่ะ
มื้อนี้ข่อยเฮ็ดแกงเห็ดละโงกสู่แม่ข่อยกินเป็นได
เรียบร้อย
เออ เอาบัดนี้มาแกงเห็ดละโงกใส่น้ำลายปานใด
เอา ใส่น้ำเข้าไป หอบมันเจาะนี่ละ
พอยัง
อีกจักน้อยสด
พอบ่
เอ้พอ
พอ
ใส่พริกแกง
เออล้างสากก่อน
โอ้ยหลังสะ
แซ่บก่อนอย่างกับแม่น้ำล้างโคกล้างสากนี่แหละ
แม่นถ้าเอาซากไปล้างอยู่พุ่นบ่แซ่บเลย
นี่พริกแกงโอ้เหียไปเลย
เคล็ดลับเด้อล้างซากซิมอเด้อพี่น้องเด้อมันยังแซ่บ
แล้วก็ตักเอาน้ำมาล้างโคกพร้อม
ตำสามเทื่อสามรอบเลย
อย่าหลุดเด้อโคกเอ้ยหลุดแตกเลยเสียหาย
แซ่บไปนี่เอา
เป็นไง รอก่อน น้ำเดือดแล้วพี่น้องใส่ยังบัดนี้
ไม่ใช่
ใส่ยัง
เอาเห็ดใส่ลูกเอาเห็ดใส่เอาเห็ดมา
คือว่าใส่ปลาแดกซะนะ
เอาเห็ดลงก้อนไปแดกใส่ยำเด็กก็ได้มา
นี่บ่ใส่ลงไปรสติ
แม่น โอ้ที่เอาแล้วเนาะ
ไม่ก็ว่าใส่เนาะเป็นไง
อุ้ยเอาปลาแรกปลาแรกมาใส่นี่ฝาแดงฝาแดง
เป็นไง ปลาแดกปลาแดก นี่บ่
นี่เออฝาแดงนะ
โอ้ย
อย่าให้มันความใด
หอยความนุ่มมีกัน โอ้ยปลาแดกใส่อะไรปันได
โอ้ย
บ่วงหนึ่งบ่
เออบ่งนะ ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
เอาอีกบ่
โอ้ยน้อยแค่
ไม่ก็ว่าใส่อีกเนาะ
พอเจียวหรอก
นี่บ่
นั่นละ พอแบบนี้
ใส่ยังบ่ดี
ปิดปลาแดกไว้ก่อน
ไม่
เสีย
โอ้ยยานตะเฮาเฮ็ดกับผู้เพิ่นความ
พอ ติดเข้าหูดังแล้ว
ใส่ยังบ่ดี
แอมรสดี
โอ้ยมันคือสิเบิดแล้วซะ
เอาก็หมดเลยเนาะ
พอบ่นี่
เออใจมันลง <laughs> ยังมันได้ลงเออนั่นละพอ
เออ อะไรอีกวะนี่
เสร็จหลายเสร็จหลาย
นี่บ่นี่บ่
เออโอเคโอเค
ขาล้นขาล้น โอ้ย
เห็นไหม
ไก่ซิมเบิ้งบ่บัดนี้
บ้าเฮ็ดยังมันซุกมันสิเบื่อตายฮะ
ห่วยเอาสั่นข้ามันสุกก่อน อ้าวบัดนี้เก็บสุกแล้วได้
เห็นไหมฟองปลาแดกนะ
เราก็ตักฟองปลาแดกออก
เออตักฟองปลาแดกออกไป
เขาบ่ได้กินมันมันสิเป็นหยังเนี่ย
มันกระขมอยู่นี่นะมันไม่สวยมันจะเป็นรสขมนะ
โอ้เพื่อความสวยงามบ่
มันจะเป็นรสขมด้วยรสไม่อร่อย
นี่ฟองปลาแดกเนี่ย
เอ้ฟองปลาแดกฟองอย่างกระตามในหม้อนะ ฟองในหม้อนะ
เบิดยัง
ลูกกระซิมดูอยู่แบบนี้ เข้มไหม พอดีไหม
จังไดแม่จังขึ้นว่าเนี่ยเทียเค็ม หันกล้องขึ้นมา หันกล้องขึ้นมาหันไฟมาใส่เออ
จับจับจับ
หันขึ้นมาใส่หน้าลูกตัวเนาะ
อ่ะ
เบิ่งลูกเด้อมันเฮ็ดหยังอยู่
เป็นไร
คือจางใช่ปะ
จางเอาไปเด็กในฮันขวดแดง แม่ละม่อมเออแม่ยังบุแม่บุญล้ำ
เอาไว้ใช่ปะ
เขย่าขวดก่อนลินยา
โอ้ย
พอ จิพ่อ เป็นไรก่อน คลุนคลุนแล้วก็ซิม
คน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 แล้วก็ซิมเบิ้ง
คนแห้ง คนแห้งได้มอสุไปก่อน
ใส่เบิ้ง
ซิมใหม่เอาซิมใหม่ครับซิม เป็นไง
บ้า
บ้า เกือบเข้ม
กูก็เห็นเจ็บแล้ววะ
เกือบเข้ม
ใส่หยังวะดิ
อ่ะผักติ้วมาครับผักติ้วมา
ใส่เบิ้งหม้อปะเนี่ย
ผักติ้วใส่ลงไป เออ คลุนคลุนผักอีตูครับคุณอรนุชเอาผักอีตูมาให้แม่หน่อยเร
เอามาแม่เอามาแม่
็
ใส่ไปอีตู
ว นู่นเนี่ยอยู่ที่ถุงผักอีเลิศนะ
มันเป็นตาได้ค่าดองเขาอยู่ติแม่
อันคันเขาพอใจ
แม่ล้างเลยบอก
โอ้ยค่อยเมื่อย
เออละล้างแล้วเอามาหยุมใส่เลยมาหยุม
ผู้ใดได้เป็นลูกไผ่กันไปสอนเอาเด้อ
คุณเสือคุณไปยัง
เอาอ๋อมันแจงแล้วเนาะเอาใส่
หยุมใส่หยุมใส่ เอาใส่เด็ดใส่
เดี๋ยวใส่อีก
โรยลงไป
เออ
โรยลงไป
โอ้ยจิ้มออกนอกหม้อ
โรยลงไป อัน ผู้โรยนี่บ่เป็นตาได้ค่าดองดอกอันนี้นะบ่เป็น
มามา โอ้ยมันคือเหลือน้อยแท้พระอีตู้เพื่อกระได
มันมีอยู่ในจุกมัน
พอแล้วพอแล้วนี่
ยิงใส่เบิดกลางเลยบอก
มันอย่างนี้โอ้
เขาแถมมาให้อยู่ในเฮ็ดนั่นเด้เอามาเลย
อรนูเทศขี้ร้ายโพดวะ
อ๋อนี่ในถุงนี่
ใส่เออ
เดี๋ยวจะได้กินดีป่ะเนาะ
นี่ในถุงนี่
พอแล้วนี่พอแล้วนี่
เออ
มันก็แซ่บแล้วนี่
เจ็บแล้วบอกใส่อีกไว้ตู้นะ
หอม เอามา
แม่ใบมะขาม
ตรงนี้เด้ลูกนี่นี่ในถุงนี่นี่
แม่ใส่เบิดแล้วเขาแกงมาสามอย่างแล้ว
ไม่ผัวอะไรไม่ใส่นะ
แน่นเอาออกแล้วว่างนี้นั่น มันเบิดแล้วกันยังว่าแน่นเอาให้แม่เบิดแล้ว แม่ใส่แกงแม่เบิดแล้ว
เอาละเอาละซะ
บัดแกงแน่นผักบะย่าง
เอาซิไหมซิไหมซิไหม เป็นไง คนซื้อมาเลยนี่
อูมามิ
โอเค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 
อุ้ยสมปุยรวย
อูมามิ ใครโทรมาตัวโทรมา
แกงเฮ็ดฝีมือคอยพี่น้องเอ้ยแม่คอยสิเป็นคนลองกินมื้อนี้ล่ะ
โอ้
มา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 กินแกงเห็ดละโงกน้องกัน
แม่หัว